สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามากินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลีแล้วนะคะ ร้านนี้ไม่ธรรมดา มีทั้งปิ้งย่างและก็หม้อต้มให้เราอยู่บนโต๊ะในร้านเดียวเลยค่ะ เรียกได้ว่ามีทั้งปิ้งย่างและชาบูในโต๊ะเดียวที่เดียวเลยนะคะ ชื่อร้าน SEOUL Garden อยู่ที่ชั้น เจ็ด Central World อาหารไปตักได้เลยนะคะ น้ำซุปเราเลือกจาก หก แบบนะคะ อันนี้เป็นซุปจำปงและซุปกระดูกหมูนะคะ อันนี้เป็นที่ control ความร้อนของเตาและถาดปิ้งนะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่สั่งได้ไม่อั้นเลยค่ะ ทั้งซีฟู้ด หมู เนื้อไก่หมักแบบต่างๆนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม มี สี่ แบบ เอ่อ ของหวานมีผลไม้ไอศครีมไปตักได้เลยนะคะ อาหารพร้อมทานก็ไปตักได้เลย อันนี้เราต้มซุปเดือดแล้วนะคะ ก็จะใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวจะมาเริ่มปิ้งกันเลยค่ะตอนนี้เนื้อที่สั่งก็ทยอยมาแล้วนะคะ ทั้งเนื้อหมัก หมูหมัก ไก่หมักนะคะ ลูกชิ้นต่างๆที่ไปตักมา เราก็จะทยอยใส่หม้อแล้วก็ปิ้งกันเลยค่ะถาดปิ้งนะคะ ถ้าพนักงานทาน้ำมันมานะก็จะติดนิดนึงนะคะ เราก็สามารถขอเปลี่ยนนะคะ หรือปิ้งไปแล้วมันไหม้มันติดเยอะแล้วก็ขอเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ชอบน้ำจิ้มนี้
น้ำจิ้มสี่แบบนะคะ ถือว่าอร่อยเลยค่ะ เราชอบน้ำจิ้มแบบสไตล์พริกเกาหลีอันนี้นะคะ ข้นๆดีค่ะ หรือใครชอบผสมก็ ก็ดีงามเหมือนกันนะคะปิ้งกันฟินสนุกสนานมากนะคะ กุ้งเขาสดดีใช้ได้ตัวค่อนข้างใหญ่ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ราคานี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ต่อคนรวมน้ำดื่มรวมขนมแล้วนะคะ ระยะเวลาทาน หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะ ปิดท้ายด้วยไอศครีมค่ะ อย่าลืมไปลองกันนะคะ
แอดเวนป๊อป